หวัดดีพี่น้องเพชรลำเพลิน หวัดดีพี่น้อง FC สาวหลาลำละคร แล้วก็หวัดดีพี่น้อง FC ทั่วโลกทุกคนทุกท่านนะพี่น้องเนาะ <laughs> ฟ้าหลังฝนพี่น้องฟ้าหลังฝน <laughs> เสียว่าหลายๆคนก็จะได้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเพิ่นแสดงเมื่อคืนนี่ไหมพี่น้องเพชรลำเพลินไหม กำลังมันเลยพี่น้องกำลังมันเลยเนาะกำลังม่วนเลยเต็มที่เลยพี่น้องเอ้ยก็คือว่าพี่น้องเนาะ <laughs> ฝนฟ้าอากาศธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ไปห้ามบ่ได้พี่น้อง เฮ้ยมื้อแลงเพิ่นก็สิเอาอีกเด้พี่น้อง ผู้ใดได้ไปแน่พี่น้องเมื่อคืนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องผู้ใดได้ไปแน่ม่วนบ่หน้าฮ้านไหมพี่น้อง กำลังได้ทีเด้อพี่น้อง FC แฟนคลับเพิ่นกำลังหลั่งไหลเข้ามาพี่น้องคนกำลังเข้ามาหลายเด้อพี่น้องเมื่อคืนนี่ กำลังหลายเลยพี่น้องกำลังหลายเลยโอ้ย โอ้ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะเสียดายเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องมื้อแลงเพิ่นยังแก้มือให้ใหม่อยู่พี่น้องแก้มือให้ใหม่อยู่ <laughs> มื้อแลงนี่พี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อไปให้กำลังใจเพชรลำเพลินเพิ่น ไปให้กำลังใจน้องหล่าลำละครเพชรลำเพลินเฮาพี่น้องมื้อแลงพี่น้องมื้อแลงมื้อแลง <laughs> ฟ้าหลังฝนพี่น้องฟ้าหลังฝนมันต้องแจ่มเสมอสดใสพี่น้อง ไปให้กำลังใจกันพี่น้องไปให้กำลังใจกัน โอ้แต่ขนาดฝนตกพี่น้องเนาะ ขนาดฝนตกฝนลงแท้ๆ FC แฟนคลับก็ยังบ่ยอมกลับยอมหนีอยู่พี่น้อง เนาะ โอ้ยมันเพิ่นมักเพิ่นฮักเนาะ <laughs> โอ้ย ดีๆๆยอมรับเพิ่นเลยพี่น้องยอมรับได้หาลางคนกำลังเดินทางมาพี่น้องมาถือฝนตกซ้ำนี่โอ้ย โอ้ยบ่น่าเป็นเนาะ ก็คือว่าน่ะพี่น้องมันเป็นฤดูของฝนฤดูฝนยังบ่ทันได้หมดพี่น้องเนาะ เราก็ต้องยอมรับธรรมชาติพี่น้องธรรมชาติมันก็เป็นเรื่องปกติพี่น้องเป็นเรื่องปกติ ถ้าปานนั้นเพิ่นก็ยังสดชื่นอยู่พี่น้องโอ้ยเทิงเบิ่งเทิงเล็ดตนพี่น้องเนาะย่านเพิ่นมื่นบ่แม่นหยังดอกย่านเพิ่นมื่นไหมเวทีไหมเวทีเปียกๆไหมเนาะ ใส่ที่ไฟใส่ที่หยังอีกอันตรายพี่น้องเนาะอันตรายอันตราย แต่ปานนั้นเพิ่นก็ยัง โอ้สู้คักพี่น้องเรียนนักสู้คัก <coughs> ยอมรับได้เพชรลำเพลินเพิ่นสู้คักอีหลีพี่น้อง เอามื้อแลงอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงเด้อมื้อแลงมื้อแลงมื้อแลงไปให้กำลังใจกันพี่น้องเด้อ ไปให้กำลังใจกันไหมพี่น้อง หมอลองหมอลำที่อยู่รอดก็ ย้อนพ่อพ่อแม่แม่ FC เนี่ยล่ะพี่น้อง ไปให้กำลังใจกันไหมพี่น้องมันเป็นเรื่องของธรรมชาติมันก็คือว่านั่นล่ะ บ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดดอกพี่น้อง เนาะ อุ้ย คันเว้าถึงแล้วก็ อุ้ยเนาะ เพิ่นก็เก่งพี่น้องเก่ง น้องคำหล้าก็ได้ออกมาร้องนำหมู่อยู่พี่น้องเมื่อคืนนี่เพิ่นออกมาร้องกันเบิดทุกคนล่ะนักร้องในทีมงานอีหยังเพิ่นก็ได้พี่น้อง แต่ว่าพวงมาลัยเพิ่นบ่ทันได้คล้องพี่น้อง นี่แหละตรงสำคัญพี่น้องให้เบิ่งพวงมาลัยน้องคำหล้าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มื้อแลงเด้อพี่น้องมื้อแลงมื้อแลง <laughs> โอ้ยผมว่าจะบ่เหลียวบ่เห็นฮอดตัวเป็ดน้อยพี่น้อง <laughs> พวงมาลัยนี่บักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเด้อ โอ้ยเหลียวไปเห็นแท้ตัวเป็ดน้อยพี่น้องมีแต่พวงมาลัยน่ะเต็มเขาอาญะ เสียว่า พี่น้อง FC พ่อๆแม่ๆก็จะไปกำลังใจให้เก่าพี่น้องเนาะอีหลี ต้อง ล้นหลามไปเก่าพี่น้องอีหลีถ้าเบิ่งรถ ถ้าขนาดฝนตกลงมาแห้งนี่คนยังบ่หนีนะพี่น้องอีหลี โอ้ยอลังการอีหลีพี่อลังการอลังการเลยอลังการบอกว่าอลังการงานสร้างเลยเนาะ เพิ่นก็ตั้งใจเต็มที่แล้วพี่น้อง แต่ว่าฝนป่าอากาศเนาะ ที่ดีใจก็ดีใจนำเป็ดน้อยพี่น้องเป็ดน้อยคำหล้าลำละครเฮาพี่น้อง <laughs> นี่ที่มีพ่อๆแม่ๆ FC เนาะบ้านฮักเพิ่นแน่อิหยังเพิ่นแน่พี่น้อง ให้พวงมาลัยพี่น้องโอ้ย <laughs> ถ้าไปเบิ่งได้พี่น้องบ่เบิ่งมื้อแลงนี่เสียใจพี่น้องเอ้ยพวงมาลัยนี่โอ้ยสิเหลียวไปเอาตัวเป็ดน้อยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย พวงมาลัยว่าจักกี่พวงพี่น้องเอ้ย โอ้ย <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ใส่เคยว่าสิคนที่บ่ดังคนที่ดังคักๆตัวเนี่ย <laughs> นี่แหละคนมันที่ดังอะ เฮ้ยคนบ่ดังคนจังได๋จะมาใส่การสนับสนุนคักปานนั้นพี่น้องตั้งขนาดฝนตก คนยังบ่หนี คนถ้าเบิ่ง <laughs> โอ้ยปกติฝนตกเขาหนีมาแล้วพี่น้องคนนั่นอีหลี มันกำลังเป็นกระแสแล้วพี่น้องอีหลีไผก็อยากเบิ่งไผก็อยากมาเห็น แล้วคนมาแต่ภาคเหนือก็มีพี่น้องมาแต่กรุงเทพก็มีมาแต่หลายๆต่างๆจังหวัดพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นตั้งใจสิมาเบิ่งน้องเป็ดน้อยเพิ่นมื้อแลงนี่ <laughs> เอามื้อแลงแก้เมื่อยเด้อพี่น้องเด้อมาใหม่มาใหม่พี่น้องมาใหม่มาใหม่ <laughs> มาสนับสนุนกันใหม่พี่น้อง มาสนับสนุนลูกหลานเฮาใหม่พี่น้องเด้อ เว้าถึงน้องเป็ดน้อยเพิ่นก็โอ้ <laughs> ตั้งแต่ปานนั้นเพิ่นก็ โอ้จังว่าซ่องใดเป็นซ่องใดเนาะพี่น้องเนาะผมถ่ายเพิ่นสำหรับอยู่ <laughs> จังไดจังสิว่าคนสิบ่ดัง <laughs> เบิ่งจังไดเอาหม้องใดเบิ่ง <laughs> เอาหม้องใดเบิ่งซะเด้อเดี๋ยวนี้ก็มางึดแฮงแท้ เว้ย <laughs> บ่ดังแต่หมู่เจ้านั่นล่ะหมู่เจ้า บ่ไปเบิ่งไสเนาะ เบิ่งหลายๆหม้องได้ไหมล่ะ ว่ากระแสตอบรับเขาเป็นจังไดเนาะ <laughs> ดีใจเนาะดีใจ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 นำน้องเขาพี่น้อง ก็อยากให้น้องเขาตั้งใจอีหล่าตั้งใจเด้อ โอ้ถึงแต่ว่าน้องมาร้องเมื่อคืนนี่ ขนาดผ้าฟ้าผ้าฝนออกเป็ดน้อยถือฝนมาห่าวแต่พี่น้องเสียงไหม เบ้ย โอ้เสียงนี่ โอ้ยบ่มีแผ่วเลยพี่น้องเอ้ยเสียงบ่มีแผ่วเลยเป็ดน้อยถือฝนยังห่าวข้างในแท้ โอ้ยดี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  นั่นละนั่นละ คนเฮาเนาะ ยังดูถูกคนมันยังพัฒนาพี่น้อง อย่าเฝ้าว่ากันพี่น้องอย่าเฝ้าตัดสินใจกันอย่าเฝ้าไปตัดสินคนเนาะ ให้โอกาสคนนำแน่ อันมือหนึ่งสองมือสามมือก็ตัดสินโลดมันบ่แม่นพี่น้องต้องใช้เวลาแหน่จังหน่อย โอ้ย พระพุทธเจ้าเสียเพิ่นจะตรัสรู้ได้ เพิ่นใช้เวลาจักปี มันปึ๊บปั๊บสิสำเร็จอรหันต์โลดมันเป็นไปบ่ได้ดอก มันบ่มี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  คนเฮาคือกันล่ะพี่น้องเนี่ยสร้างครอบครัวสร้างครัวเนี่ยเอาง่ายๆ ที่เจ้าสิสร้างครอบครัวเจ้าได้น่ะ ต้องใช้เวลาจักปี เสียสิเก็บนั่นนี่เฮ็ดได้แม่นบ่เสียสิเป็นครอบเป็นครัวขึ้นมาได้คนผู้เขาเจ้าสร้างชื่อเสียงก็คือกันพี่น้อง ปึ๊บปั๊บมาก็จะให้ดีโลดมันเป็นไปบ่ได้พี่น้อง เห็นบ่น่ะน้องคำหลาทุกมื้อนี้เห็นบ่ ดีขึ้นหลายดีบักโอ้ยก็ดีมากๆพุ่นล่ะพี่น้อง ดีมากๆเลยล่ะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ โอ้พี่น้องฝั่งลาวฝั่งซ้ายเพิ่นก็มาหลายพี่น้องขึ้นเนาะ บ่แม่นน้อยๆพี่น้องพี่น้องฝั่งซ้ายเพิ่นก็มาให้กำลังใจน้องคำหลาหลายพี่น้อง โอ้ยแนวสวรรค์สวรรค์พวงมาลัยแล้วพี่น้อง โอ้ย ดีใจผู้เป็นแท่นพ่อแท่นแม่เพิ่นเนาะพี่น้องมาเห็นพวงมาลัยลูกเนาะแม่นบ่โอ้ยบ่ได้สิบ่ดีใจเนาะฮะ เอ้ย ลูกเต้าเจ้าของพวงมาลัยจะว่าเต็มโอ้ยถ้าเบิ่งมื้อแลงพี่น้องถ้าเบิ่งมื้อแลงเพิ่นบ่ทันได้คล้องกับหมู่บ้านเนี่ย มื้อแลงนี่ล่ะพี่น้องถ้าไปเบิ่ง คันว่าผมเว้าหลายถ้าเบิ่งเด้อ อย่าพลาดถ้าไปเบิ่งพี่น้องให้เบิ่ง โอ้ย เต็มข้ออาญะพี่น้องเต็มข้ออาญะพวงมาลัยน้องคำหลาพี่น้อง เจ็ดแท้ๆล่ะมื้อแลงพี่น้องเอ้ย เอาทำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เว้ามาหลายแล้วพี่น้องเอ้ยเขาจะว่าเป็นบ้า สุดท้ายนี่ก็มีหยังพี่น้องเด้อฝากกดติดตามนำแน่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ซับค่าซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมยังก็ยองลงไปพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเด้อ ให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อเงินไหลกองทองไหลมาพี่น้องสำบายดีพี่น้องสำบายดี สวัสดีครับจังพอกันไหมพี่น้องจังพอกันไหม